สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับคุณครูทัศนีสุนทรกรณีนะคะ ในรายวิชาภาษาอังกฤษชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 เรื่องการใช้ WH question นะคะ ตัวชี้วัดนะคะ ตัวชี้วัดที่ 1 ตอน 1.2 ป 4/4 พูด เขียน เพื่อขอและให้ข้อมูลเกี่ยวกับตนเอง เพื่อนและครอบครัว ตัวชี้วัดที่ 2 ตอน 1.3 ป 4/3 พูดแสดงความคิดเห็นง่ายๆ เกี่ยวกับเรื่องต่างๆ ใกล้ตัว ตัวชี้วัดที่ 3 ตอน 4.2 ป 4/1 ใช้ภาษาต่างประเทศในการสืบค้นและรวบรวมข้อมูลต่างๆ จุดประสงค์ สามารถใช้คำถามในรูปของ WH question ได้ เฉลยแบบฝึกหัดนะคะ การบอกเวลา การถามด้วยคำว่า What time is it? อันนี้จะเป็นการบอกเวลาโดยการเอานาทีมาก่อนชั่วโมงนะคะ ข้อที่ 1 3 นาฬิกา 22 นาที It is 22 past 3. ข้อที่ 2 2 นาฬิกา 45 นาที It is a quarter to 3. ข้อที่ 3 12 นาฬิกา 30 นาที It is half past 12. ข้อที่ 4 4 นาฬิกา 15 นาที It is a quarter past 4. ข้อที่ 5 8 นาฬิกา 50 นาที It is 10 to 9. ข้อที่ 6 9 นาฬิกา 20 นาที It is 20 past 9. เฉลยแบบฝึกหัดนะคะ ในการถามเวลาโดยการใช้ชั่วโมงมาก่อนนาทีนะคะ ข้อที่ 1 10 นาฬิกา 15 นาที It is 10:15. ข้อที่ 2 9 นาฬิกา 45 นาที It is 9:45. ข้อที่ 3 7 นาฬิกา 10 นาที It is 7:10. ข้อที่ 4 3 นาฬิกา 5 นาที It is 3:05.
What, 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 what แปลว่าอะไร เวลาที่คุณสงสัยถามนั้นอะไร What, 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 what แปลว่าอะไร เวลาที่คุณสงสัยถามนั้นอะไร ถาม what, what, what.
When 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 แปลว่าเมื่อไหรเวลาที่คุณรอใครถามมาเมื่อไหร When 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 แปลว่าเมื่อไหรเวลาที่คุณรอใครถามมาเมื่อไหรถาม when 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 Where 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 แปลว่าที่ไหน เวลาที่คุณจะไปถามไปที่ไหน Where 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 แปลว่าที่ไหน เวลาที่คุณจะไปถามไปที่ไหนถาม where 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 Why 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 แปลว่าทำไม เวลาที่คุณสงสัยถามเหตุผลไป Why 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 แปลว่าทำไม เวลาที่คุณสงสัยถามเหตุผลไปถาม why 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 What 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 แปลว่าอะไร เวลาที่คุณสงสัยถามนั้นอะไร What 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 แปลว่าอะไร เวลาที่คุณสงสัยถามนั้นอะไรถาม what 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 When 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 แปลว่าเมื่อไหรเวลาที่คุณรอใครถามมาเมื่อไหร When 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 แปลว่าเมื่อไหรเวลาที่คุณรอใครถามมาเมื่อไหรถาม when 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 Where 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 แปลว่าที่ไหน เวลาที่คุณจะไปถามไปที่ไหน Where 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 แปลว่าที่ไหน เวลาที่คุณจะไปถามไปที่ไหนถาม where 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 Why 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 แปลว่าทำไม เวลาที่คุณสงสัยถามเหตุผลไป Why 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 แปลว่าทำไม เวลาที่คุณสงสัยถามเหตุผลไปถาม why why why
การสร้างประโยคคำถามที่มี WH question WH question คือคำที่นำมาสร้างประโยคคำถามได้แก่ who แปลว่าใคร why ทำไม whom ของใคร what อะไร where ที่ไหน which อันไหน when เมื่อไหร่ ถาม who ตอบบุคคล ชื่อคน ตัวอย่างนะคะ For example, who come with you? ใครมากับคุณ My sister comes with me. น้องสาวของฉันมากับฉัน การถาม what เวลาตอบคือสิ่งที่ถามตัวอย่างนะคะ What is it? What is it? นี่คืออะไร It is a watch. มันคือนาฬิกาข้อมือ Where ที่ไหน When เมื่อไหร่ ทีนี้การถาม where นะคะ เมื่อเราถาม where เวลาตอบก็คือเราจะตอบถึงสถานที่ ตัวอย่างเช่น Where do you study? คุณเรียนที่ไหน I study at Manita Nukro School. ฉันเรียนที่โรงเรียนมานิตานุเคราะห์ การถาม when แปลว่าเมื่อไหร่นะคะ เวลาตอบก็ต้องตอบเกี่ยวกับเวลานะคะ เช่น ตัวอย่างประโยคนะคะ When do you have lunch? I have lunch at 20 minutes past 11. Why ทำไม คำตอบต้องเป็นเหตุผล เช่น Why do you cry? คุณร้องไห้ทำไม Because I have a headache. เพราะว่าฉันปวดศีรษะ ต่อไปคำต่อไป Whose ของใคร สิ่งที่คำตอบก็คือสิ่งที่เป็นของของบุคคล ตัวอย่างเช่น Whose book are on the table? หนังสือของใครอยู่บนโต๊ะ คำตอบ Tim's books are on the table. หนังสือของทิมอยู่บนโต๊ะ Read the story and answer the questions. อ่านเนื้อเรื่องและตอบคำถาม ให้นักเรียนนั้นอ่านเนื้อเรื่องและตอบคำถามพร้อมทั้งแปลความหมายของเนื้อเรื่องนะคะ แล้วนักเรียนลอกโจทย์แบบฝึกหัดลงในสมุดด้วยนะคะ On Saturday, Vina read cartoon books. Manit watches cartoons on TV. She goes to the shops. Kim plays with a toy. แบบฝึกหัด ให้นักเรียนตอบคำถามจากเรื่องที่อ่าน คำถามข้อที่ 1 Who reads cartoon books? คำถามข้อที่ 2 Who watches cartoons on TV? คำถามข้อที่ 3 Where does she go? คำถามข้อที่ 4 What does Kim play with? คำถามข้อที่ 5 When does she go to the shop? อ่านเนื้อเรื่องในหนังสือเรียนหน้า 46 แล้วเขียนคำถามตอบลงในสมุดเรื่อง My Day. Helen Sanders is my favorite singer. She gets up at 7 o'clock every morning. She has breakfast at 8 o'clock. At 4 o'clock, she plays the piano and she sings. At 9 o'clock, she goes to the theater. She goes to bed at 12 o'clock. I like Ellen Sanders. She is a great singer. ตอบคำถาม Answer the questions. คำถามที่ 1 Who is her favorite singer? นักร้องที่ชื่นชอบของหล่อนคือใคร คำถามที่ 2 What time does she get up? หล่อนตื่นนอนเมื่อไหร่ การถามด้วย what time จะเท่ากับ when คำถามที่ 3 What does she do at 8 o'clock? เวลา 8 นาฬิกาหล่อนทำอะไร คำถามข้อที่ 4 When does she play the piano and sing? หล่อนเล่นเปียโนและร้องเพลงเมื่อไหร่ คำถามที่ 5 Where does she go at 9 o'clock? เวลา 9 นาฬิกาหล่อนไปที่ไหน คำถามข้อที่ 6 When does she go to bed? หล่อนเข้านอนเมื่อไหร่ อ่านเนื้อเรื่องแนะนำตัวเอง Introduce myself. My name's Mark. I am a new student at Tom's school. I am 9 years old. I come from Germany. I live in Redwood. I don't have any brothers or sisters. Bye, Mark. สรุปแบบฝึกหัดที่นักเรียนต้องทำลงในสมุดนะคะ แบบฝึกหัดที่ 1 แบบฝึกหัดที่ 2 แบบฝึกหัดที่ 3 แล้วก็การแนะนำตัวเองนะคะ Introduce myself นะคะ